เสียงอะไรนะ เสียงอะไรนะ เสียงตดใครนะดัง เสียงตดใครตดแตกเพรดเลย
ยายย่า
เสียงใครนะเตร็ดเลย
อย่าดูดู
ครับ
แปลกแปลก เสียงเดือดใครดังแปดแปดเลย ย่าบอกก่อน
เสียงตดใครดังเตร็ดเลย
ย่าทำก็อย่างนี้ ย่าทำแบบดิวชิด
ทำไงครับ
ทำอย่างนี้ ย่าทำแบบดิวชิด
สะดิ่งจังเลยอ่ะ ดัง ดังยังไงล่ะเร็ดเร็ดเร็ด ดังเร็ดเร็ด ดังเร็ดเลยอ่ะ เสียงตดใครนะดังเร็ดเลยอ่ะ พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะไม่พูดแล้วเนาะ มันดังเตร็ดเลย
เอาอีก
ไม่เอาพอแล้ว มันดังเร็ดเลย มันดังเตร็ดเลย ใช่ไหม
แปะแปะแปะ
ไม่ใช่ มันดังเร็ด
อย่าดูนะอย่าดู
ครับ
ดู
ครับ
ดูแปะแปะ
เป็ดเป็ดเป็ด
แปะ เสียงตัวใครดังแปะแปะเลย
ใครล่ะเสียงตดใครล่ะ
ยายย่า
ว้ายไม่ใช่ ตดพี่พูนแหละนางเตร็ดเลยอ่ะ <laughs>